twelve Sense Family Mentor สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมออ้อม
สวัสดีค่ะมะเหมียว
กลับมาพบกับเราทั้งสองคนนะคะมะเหมี่ยวไอรินค่ะ
ค่ะ แล้วก็หมออ้อมแพทย์หญิงกอบการค่ะ
ในรายการ twelve Sense Family Mentor ค่ะ รายการที่จะนำเสนอเครื่องมือเพื่อพัฒนาตัวตนและสร้างความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวค่ะ หมออ้อมคะเทปที่แล้วนะคะ
ค่ะ
เราพูดถึงเรื่องคุณแม่มือใหม่นะคะ แต่ว่าเทปนี้นะคะ เราย้ายกลับมาพูดถึงลูกๆกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งช่วงวัยที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ
ค่ะ
ศูนย์ถึงเจ็ด ค่ะ เห็นคุณหมอบอกเหมียวมานะคะ
ค่ะ
ว่าเป็นช่วงวัยที่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมากค่ะ เพราะว่าเอ่อพอตอนแม่มือใหม่ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็เจริญเติบโต
ค่ะ ค่ะ
ตามลูกนะคะ ก็คือเด็กก็จะตั้งแต่ศูนย์จนถึงเจ็ดปีเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเรามาเรียนรู้ที่จะเลี้ยงดูเขาอย่างไรค่ะ
แล้วก็เห็นคุณหมอบอกมาว่าช่วงวัยนี้เนี่ยจะมีความทรงจำแรกเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
โอ้โห ความทรงจำแรกนี่ต้องเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทราบเนี่ยเรามารู้ถึงพัฒนาการในช่วง ศูนย์ถึงเจ็ด นะคะ แตกต่างจากช่วงวัยอื่นๆอย่างไรบ้างคะ
คือเป็นพัฒนาการที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงเด็กในเพียงแค่หลักเดือนน่ะ
อืม ค่ะ
คือพอจากพอคลอดออกมาใช่ไหมคะ ยังตัวแดงๆอยู่เลยคือ
อืม
เอ่อเด็กก็ต้องการแค่อะไรอะก็คือหิว
ค่ะ
อ่าหิวก็ดูดนมนะคะการสัมผัส
ค่ะ
อันนี้ก็คือมี
ค่ะ
sense of touch กับ sense of life
อ๋อค่ะ
ที่จะมาทำงานด้วย
ที่เห็นชัดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันคือพอเริ่มต่อจากนั้นเนี่ย ตอนแรกเนี่ยก็ยังหลับอย่างเดียว
ค่ะ
จากนั้นก็เริ่มมีขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว เริ่มมี sense of movement
ค่ะ
อ่าพอเด็กสัก สี่ห้า เดือน หก เดือนเด็กจะเริ่มชัน ชันแล้วก็เริ่มนั่งละ
อืม ค่ะ
พอเริ่มนั่งเดือนที่ เจ็ด เดือนที่ แปด สังเกตนะคะว่าถ้าเกิดใครมีลูกเล็กๆนะคะ ลูกเนี่ยพอเริ่มนั่งแรกๆนะคะ ตัวจะอย่างเงี้ย เอ็นเอ็นอย่างเงี้ย
จะเอ็นเอ็นเอ็น นะคะคล้ายๆตุ๊กตาล้มลุกอืม
เออเราเป็นผู้ใหญ่นะบางที บางทีเราลืม
ค่ะ
นั่งนั่งเด็กนะ นั่งไปตึงลง <laughs> นั่งไปตึงลง
<laughs> ค่ะ
เขาก็จะรู้สึกว่าเขาจะต้อง set balance คือเอ่อการจัดสมดุลของตัวเอง
อืม ค่ะ
เด็กเริ่มมี sense of balance เริ่มที่จะเรียนรู้ที่จะมี
อืม
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า
ค่ะ
สี่ sense แรกอะสำคัญมากก็คือ sense of touch
อืม
sense of life ก็คือจังหวะของชีวิตนะคะ
ค่ะ
จะสังเกตได้ค่ะว่าเด็กกินเป็นเวลา
อา
นอนเป็นเวลาเด็กทารกจะชัดมาก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นการพัฒนาทางกายภาพที่เราเห็นว่าจากศูนย์จนถึงหนึ่งปี
อืม
โอ้โห เด็กจากแรกเกิดเลยปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเป็นเริ่มยืนได้ตั้งไข่ได้
ค่ะ อา
อย่างนี้เป็นต้นเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเขาค่อนข้างชัด
ค่ะ และในช่วงวัย ศูนย์ถึงเจ็ด ที่คุณหมอบอกว่าจะเป็นช่วงความทรงจำแรกล่ะคะ มีความสำคัญยังไงคะ
ค่ะ ความสำคัญนั้นก็คือเป็นช่วงที่ เด็กจะรู้สึกว่าตื่นขึ้นมา การตื่นเนี่ยนะคะมันมีหลายรอบเหลือเกินนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพอออกมาจากท้องแม่นี่คือแว่มาฉันตื่นแล้วคือตอนนั้นเด็กยังอยู่ในภาพที่ฝัน
อืมค่ะ
เด็กยังไม่ได้มีตัวตนหรือความต้องการหรืออะไรต่างๆว่าแบบเฮ้ยฉันมานี่แล้วนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือทุกอย่างยังเป็นไปตามอัตโนมัติอะค่ะตามเซนส์หรือตามปกติของมนุษย์อะ
อืม อืม ค่ะ
ที่จะมีสัญญาณชีพต่างๆ ที่จะต้องกินต้อง
ค่ะ ก็คือเป็นไปตาม
ถ่าย
Sense of Life
อ่าตาม sense of life sense of movement sense of touch ความทรงจำแรกเนี่ยจะหลากหลายกันไป
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะส่งผลต่อ inner ของเราอะ
อืม
คือความเป็นตัวตนเข้ามาอยู่ในเนื้อในตัว คือความรู้สึกแรกที่รู้สึกว่า
ค่ะ
I am here
อา
ฉันมาแล้วฉันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ถ้าความทรงจำแรกเนี่ยเป็นการถูกกอด
ค่ะ
ถูก touch ถูกสัมผัส
ค่ะ
แล้วก็ถูกรักอะ
อืม อืม
โดยพ่อหรือแม่หรือคนใกล้ชิด
อืม อืม
เราก็จะรู้สึกว่า อ๋อเนี่ยเราเป็นที่ต้องการ
ค่ะ
เรารู้สึกเหมือนถูกรักอะบนโลกใบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าความทรงจำแรกของคนที่ไม่ได้โชคดีอย่างเราอะ
อืมนั่นสิคะ
คือใครบ้าง เช่นมีคนไข้อะค่ะมา
ค่ะ
ความทรงจำแรกของเขาก็คือถูกขังอยู่ในห้อง
โอ้ ขังอยู่ในห้องในวัยเด็กนะคะ
เขาจำไม่ได้ เขาจำไม่ได้ว่าเขาดื้ออะไร
อ๋อค่ะ
แต่ว่าพ่อตีเขาอย่างหนัก
โอ้ ค่ะ
และก็เอาไป
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะคุณหมอ
เอาไปไว้ในห้องห้องหนึ่ง แล้วก็ปิดไฟ
ค่ะ
สิ่งต่างๆที่เขาเจอ อันนั้นคือความทรงจำแรก มันก็แย่มากแล้วใช่ไหมคะแต่เขาไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวอะเขาเจอซ้ำหลายๆรอบ
ค่ะ อืม
การทำโทษที่หนักหน่วง
คือ อืม
ทั้งๆที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยร่ำรวยนะคะ มีเงิน
อืม ค่ะ
แล้วก็ชีวิตดี แต่ว่าการแสดงออกในการที่จะ
ค่ะ
control ลูก
ค่ะ
พอโตขึ้นมาเขาก็รู้สึกว่ายังไม่สนิทกับพ่อ
อา
รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพ่อจะต้องทำโทษเขาหนักอย่างนั้นคือคือเริ่มเป็นวัยที่แบบพอเก้าขวบสิบหกปี
อืม ค่ะ
ทุกอย่างยังไม่ได้ resolve ไปหรือยังไม่ได้ถูกแก้ไข
อืมค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ไม่ดีตามมานะคะเพราะฉะนั้นความทรงจำแรกเนี่ยสำคัญ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ที่หมอเอามาพูดตรงนี้เพราะว่าอยากที่จะให้ผู้ใหญ่ที่เลี้ยงดูเด็กอะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นความสำคัญ
อืมค่ะ
กับเด็กๆมากๆค่ะว่าพอความทรงจำตรงนี้สำคัญ
อา ค่ะ
แล้วเนี่ยมันส่งผลต่อการมองโลกของเขาในระยะยาว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า keyword ของการที่การเลี้ยงเด็กช่วงศูนย์ถึงเจ็ดปีก็คือ trust
ค่ะ Trust
ความเชื่อใจ
อืมค่ะ
เด็กต้องเชื่อใจ เด็กต้องรู้สึกว่าโลกนี้ดี
อืม อืม
แล้วพอเขารู้สึกว่าโลกนี้ดีอ่ะ
ค่ะ
เวลาเขาไปเจอปัญหาตอนอายุเยอะๆละเขาจะรู้สึกเดี๋ยวมันก็ดีอ่ะ
ค่ะ เออค่ะ
เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีเพราะโลกนี้มันดีอ่ะ
อืมค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้จะแบบตัดสินใจง่ายๆว่า
ไม่มองโลกในแง่ร้ายนะคะ
เฮ้ยชีวิต โอ้ถ้ามองโลกในแง่ร้ายชีวิตมันเดี๋ยว มันแย่ละว่ามันจะอยู่ไปทำไมฆ่าตัวตายดีกว่าอย่างนี้เป็นต้น
หม่นหมอง โอ้ไม่ไม่ดีเลยนะคะอืม
ใช่ค่ะ อันนี้แหละค่ะ เราก็มาป้องกันสิ่งนี้กัน เมื่อกี้ที่เหมียวถามบอกว่า เฮ้ย แล้วนอกรอบอะเนาะว่าเราผู้ใหญ่แบบที่ทำโทษเด็ก
ค่ะ
แทนที่จะเอาไปขังห้องน้ำอยู่ในห้องมืด
อืม
หรือแทนที่จะตีเด็กด้วยความรุนแรง
ค่ะ
คือการตีด้วยความรุนแรง
ใช่
มันไม่ใช่ sense of touch เลยนะ มันเป็นการกระแทกที่แบบ
ค่ะ
หืม แรงมาก
มันเป็น เนกาทิฟเลย
ต่อไป
ไม่ดี จมาก
ใช่ ตอบคือแบบบางคนก็จะบอก อุ้ย ห้ามได้ยังไงก็เด็กดื้อขนาดนี้
ๆอืม
เราจะหยุด หยุดเด็กอย่างไร
อาค่ะ
ทีนี้ เราจะหยุดเด็กอย่างไรหยุดเด็กด้วยการกอดค่ะ
ค่ะ
เรามากอดกันเถอะ
กอดเด็ก
ด้วยการหยุดเด็กด้วยการกอดนะคะ
อืม แล้วถ้ากอดแล้วเด็กดิ้นล่ะคะ เด็กบางคนจะดื้อ
นี่ ยกตัวอย่างนี้คือเด็ก
อาค่ะ <chuckles>
นี่คือเด็กนะคะ แล้วนี่คือด้านหน้า นี่คือด้านหน้า
ค่ะ ค่ะ
หมอก็จะเอาเด็กเนี่ยไว้อย่างเงี้ย คือสมมุติเป็นลูกตัวเอง เวลาจะทำโทษหรือให้เขารู้ขอบเขตอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือเวลาเด็กวุ่นวายวุ่นวาย รู้ขอบเขต หรือแม้พฤติกรรมเขาเราต้องหยุดเขาแล้วอะ
ค่ะ
การหยุดของผู้ใหญ่ปัจจุบันก็คือคนที่แบบสมัยก่อนอะตีแล้วหยุด
อืม ค่ะ
ต่อไปเด็กอะจะเอาชนะและจะหยุดใคร เขาจะใช้กำลัง
อืม
เราไม่ต้องการอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เราให้เขารู้ขอบเขตเขาจะหยุดยังไง
ค่ะ
ก็คือให้เขานั่ง
ค่ะ
นั่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็กอดเขา
อา
กอดหลวมๆนะคะ
ค่ะ
แล้วพอกอดลูกก็จะดิ้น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 แต่ด้วยแรงเด็กอะค่ะ
อืม ๆค่ะ
เขาไม่เท่าไหร่หรอก
ค่ะ
จะสามสิบ
อืม
นาที จะเป็นชั่วโมงเด็กบางคนก็ต้องกอดตรงนี้ไว้นะ
อ๋อ
เหงื่อแตกทั้งลูกทั้งพ่อ
ค่ะ อืมค่ะ
ทั้งลูกทั้งแม่ก็อย่างนั้นแต่เขาก็จะสงบ
ค่ะ อืมค่ะ
พอสงบแล้ว เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ ขอบเขตเขาที่เขาควรจะต้องอยู่อะ เขาอยู่อย่างนี้นะ
อาค่ะ
เขาจะไปแย่งของเล่นเพื่อนไม่ได้นะเขาจะไปตีคนอื่นอย่างนั้นไม่ได้หรือสิ่งต่างๆที่เขาทำตอนนั้นน่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
เขาต้องหยุด และอยู่ตรงนี้
อืมค่ะ ค่ะ
และการอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้ถูก reject ออกไป
อืม
แม่หรือพ่อหรือคนที่รักเขาอะอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่หมอว่ามันได้ผลมากนะคะสำหรับ
อืม
สำหรับแม่ที่มีลูกเล็กๆค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเทคนิคที่ง่ายๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องหาซื้อที่ไหนเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นการกอดกันในครอบครัวนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถนำไปใช้นะคะกับลูกวัย ศูนย์ถึงเจ็ด ได้ แต่ว่าก่อนจากกันไปเทปนี้ค่ะ
ค่ะ
ให้คุณหมอฝากคำแนะนำอีกสักหน่อยได้ไหมคะ ในการเลี้ยงลูกช่วงวัย ศูนย์ถึงเจ็ด ค่ะ
ค่ะ การเลี้ยงลูกวัยนี้นะคะ ต้อง ต้องมีสติและรู้ตัวรู้ตนตลอด
อืม มีสตินะคะรู้ตัวรู้ตน
ว่า มีสติจริงๆเพราะว่าความทรงจำแรกของเด็กอ่ะ เขาจะเก็บตรงไหนของเราไป ณโมเมนต์ไหนของเรา
ค่ะ อืม
เราไม่รู้เลยนะ
อืม อา ค่ะ
เขาจะแบบเก็บเรา เพราะเรา เราเก็บมาคือเอาภาพตอนไปอนุบาล ถามว่าแม่ตั้งใจไหม แม่ไม่ได้ตั้งใจให้ภาพนี้เป็นภาพความทรงจำแรกหรอกอาจจะมีภาพอื่นๆอีก
อา
หรือมีภาพบางภาพที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
ให้เขาเก็บไปเป็นความทรงจำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง เอ่อ เลี้ยงเขาอย่างมี มีสติอะค่ะ แล้วก็ไม่วู่วาม
ค่ะ
แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี
อืมค่ะ
แล้วก็ให้จำไว้ว่าเด็กอะเหมือนเครื่องถ่ายเอกสารชั้นดีเลยอะเหมือนเครื่องก๊อปปี้อย่างมากเลย
ค่ะ อืมค่ะ
เขาก็จะ imitate ก็คือ
ค่ะ
เลียนแบบ เลียนแบบผู้เลี้ยงไป
อืม
ทั้ง personal ก็คือการกอดอก
อ่า
ทั้งการไพล่หลัง ทั้งอะไรต่างๆ
ค่ะ
คือเลียนแบบไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเหมือนเป็นผู้ที่จะโค้ชเขาหรือเป็นต้นแบบที่ดีของลูกค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ต้องเป็น role model ที่ดีให้กับลูกๆด้วยนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงค่ะ สำหรับคนที่ลูกซนมากๆเลย
อ่าค่ะ
ให้ดูด้วยว่าอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์อะเราให้เขามากเกินความพอดีไหม
ค่ะ
จริงๆเด็ก ศูนย์ถึงเจ็ด ไม่ควรจะต้องเจอพวกนี้ พอภาพเคลื่อนไหว
ค่ะ
แอนิเมชันอะไรที่รวดเร็ว ก็จะทำให้เขาเร็ว
อืม ค่ะ
การกินหวาน
การอืมรับประทานของหวาน
การกินหวานเด็กก็จะไวมากนะคะ
ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็จะทำให้เด็กเลี้ยงได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ให้ดูพวกนี้ด้วยค่ะ
อืมค่ะ อืมส่วนใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกวัย ศูนย์ถึงเจ็ด ปี สามารถคุยกับคุณหมออ้อมเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ Facebook Fanpage ดรอ้อม Family Mentor ค่ะ หรือพูดคุยผ่าน ไลน์ นะคะที่ Line แอดนั่นเองค่ะ ส่วนช่วงถัดไปนะคะหมออ้อมบอกว่ามีทิปดีๆมาฝากกันนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ สำหรับเด็กเป็นหวัดนะคะ ว่าเป็นหวัดแล้วอยากให้ลูกจมูกโล่งโดยไม่ต้องใช้ยาทำอย่างไรค่ะ เราก็จะมารักษาเด็กเป็นหวัดกันนะคะ เพื่อบรรเทาอาการให้คัดจมูกน้อยลงนะคะ เด็กบางคนหูอื้อ ก็คือวิธีการนี้ก็จะทำให้อาการหูอื้อน้อยลง ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ กรรมวิธีก็คือหมอก็จะใช้หอม แล้วแต่ที่บ้านมีค่ะ หอมหัวใหญ่หรือหอมแดงก็ได้นะคะ หอมเนี่ยสรรพคุณก็คือช่วยลดน้ำมูกนะคะ อาการน้ำตาไหลต่างๆนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะชอบทุบหอมแดงใส่น้ำร้อน แล้วก็สูดดมกลิ่นตรงนั้นเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้อาการหวัดคัดจมูกเบาบางลงนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ ยุโรปนะคะ Anthroposophy Medicine เขาใช้ก็คือเอาหอมเนี่ยนะคะมาบดอย่างนี้นะคะ แล้วเอาน้ำออกมาค่ะ น้ำหอมได้น้ำเราก็มีหน้าที่ปั้นสำลีนะคะ สำลีเนี่ยก็ดูหูเด็กนะคะว่าหูขนาดไหนนะคะ พอจะเอาสำลีเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็ค้างไว้ได้ขนาดไหนนะคะ ก็อันนี้เนื่องจากว่าตั้งแต่เล็กๆ ผักปังก็เวลาเป็นหวัดก็จะมีหอมจุกหูนะคะ พอโตขึ้นมาก็ช่วยแม่ทำได้ พอเขาได้ทำนะคะ เขาจะไม่รู้สึกรำคาญค่ะ พอได้น้ำเสร็จแล้วปุ๊บ ได้น้ำหอมแล้วนะคะ ก็จุ่มน้ำ จากนั้นนะคะก็จุกหู หอมจุกหู อ่า นิดนึงนะคะ คาไว้อย่างเงี้ยค่ะ ในระหว่างที่นอนนะคะ อันนี้คือเด็กทารกก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าตรงหูเขาเขาก็จะนอนนิ่งๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็เวลาเด็กทารก ป่วยเป็นหวัดคัดจมูกเนี่ย ยาละลาย เอ้ย ยา ยาลดการคัดจมูกเนี่ยนะคะ ก็คือยังไม่ให้ใช้ ก็จะใช้แค่ล้างน้ำเกลือดูดเสมหะไปนะคะ วิธีที่ใช้หอมจุกหูเนี่ยก็ช่วยเขาได้ค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของมะเหมี่ยวหมดแล้วค่ะ พบกันใหม่วันพฤหัสบดีหน้ากับรายการ twelve Sense Family Mentor สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ รายการ twelve Sense Family Mentor รายการที่จะนำเสนอเครื่องมือเพื่อพัฒนาตัวตน และสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว